จับเวลาค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราคณะกรรมการชมรม TO BE NUMBER ONE ชุมชนโคกเลาะ
สวัสดีครับพระพิพัฒน์โสภาประธานครับ
สวัสดีค่ะปอธัญรัตน์มหาจันทร์รองประธานค่ะ
สวัสดีค่ะ ฝนกัญญารัตน์ศรีสงฆ์เลขานุการค่ะ
สวัสดีค่ะหวานศรีวิพัฒน์ธุรสิงห์คณะกรรมการค่ะ
ชมรม TO BE NUMBER ONE ชุมชนโคกเลาะก่อตั้งเมื่อปี 2553 จนถึงปัจจุบันรวมระยะเวลาเข้าสู่ปีที่ 11 แล้วครับ มีสถานที่ตั้งที่เหมาะสมสมาชิกสามารถใช้บริการได้อย่างถูกต้อง และสะดวกภายในรั้วรพสตบ้านโคกเลาะโดยได้น้อมนำพระปณิธานในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริพัฒนาพรรณวดีมาปรับใช้ โดยมีค่านิยมร่วมกันคือเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดครับ
เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด การดำเนินงานภายใต้วิสัยทัศน์เยาวชน TO BE NUMBER ONE เก่งดีมีความสุข ดังนั้นจึงมีการผสมผสานการดำเนินงานตามแนวทางโครงการ TO BE NUMBER ONE ร่วมกันภายในชุมชน
มีแผนปฏิบัติการสอดคล้องตามยุทธศาสตร์ของโครงการ โดยมีรายละเอียดกิจกรรมวัตถุประสงค์เป้าหมาย ระยะเวลางบประมาณและผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน แผนปฏิบัติการของชมรมเราค่ะ
การดำเนินงานภายใต้องค์ประกอบ 3 กประกอบด้วยกรรมการกองทุนและกิจกรรมตาม3ยุทธศาสตร์ของโครงการ คณะกรรมการได้มาจากการเลือกตั้งเป็นที่ยอมรับในชุมชนครอบคลุมทั้ง 3 หมู่บ้าน มีการเลือกตั้งประธานโดยการลงคะแนนเพื่อความเหมาะสมจากตัวแทนของแกนนำทุกหมู่บ้านค่ะ
ปัจจุบันกรรมการเป็นชุดที่ 8 มีคำสั่งแต่งตั้งลงนามโดยนายอำเภอหรือพานมีวาระ 2 ปีแบ่งหน้าที่เป็น 5 ฝ่ายคือฝ่ายจัดหาทุน ฝ่ายกิจกรรม ฝ่ายสอดส่องดูแล ฝ่ายรับเรื่องราวร้องทุกข์และฝ่ายประชาสัมพันธ์ครับ
คณะกรรมการแต่ละฝ่ายจะมีคณะอนุกรรมการที่เป็นผู้นำชุมชนให้ความช่วยเหลือในการดำเนินงานค่ะ
กรรมการและอนุกรรมการของชมรมเป็นสมาชิกของชมรมครอบคลุมทุกภาคส่วน ชมรมเรามีระเบียบและข้อปฏิบัติสำหรับคณะกรรมการ คือคณะกรรมการและอนุกรรมการต้องประชุมอย่างน้อยปีละ2ครั้ง ในส่วนกรรมการดำเนินงานต้องประชุมทุกเดือนเดือนละ1ครั้งเพื่อจัดหากิจกรรมร่วมกัน ในการประชุมแต่ละครั้งคณะกรรมการต้องเข้าร่วมประชุมอย่างน้อย2ใน3จึงจะถือว่าครบองค์ประชุมค่ะ
กองทุนชมรมเรามีบัญชีกองทุนในนามชมรม TO BE NUMBER ONE แยกเป็น 2 บัญชี คือ บัญชีธนาคารธกสหัวตะพานและบัญชีธนาคารที่วิสาหกิจชุมชนค่ะ
มีระเบียบว่าด้วยกองทุน TO BE NUMBER ONE ชุมชนโคกเลาะคณะกรรมการที่มีอำนาจเบิกจ่ายเงินกองทุน3คนสามารถเบิกจ่ายเงินกองทุนภายใต้เงื่อนไขคณะกรรมการ2ใน3คนครับ
ด้านการบริหารจัดการกองทุนมีการระดมทุนโดยการได้รับสนับสนุนงบประมาณจากหน่วยงานภาครัฐทุกระดับนะคะ และนอกจากนี้ยังมีการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของชมรมเราเช่นเสื้อ ยาหม่องสมุนไพรสบู่สมุนไพรกระเป๋าและจานรองแก้วเป็นต้นค่ะ
ในปีงบประมาณ 2563 พวกเรามีเงินทุนหมุนเวียนทั้งสิ้น 186,425 บาท และในปีงบประมาณ 2564 พวกเรามีเงินทุนหมุนเวียนทั้งสิ้น 195,350 บาท ปัจจุบันมีเงินคงเหลือในบัญชีทั้ง2บัญชี เป็นเงิน 10,069 บาท ในการใช้จ่ายเงินกองทุน มีเหรัญญิกเป็นผู้จัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายโปร่งใสตรวจสอบได้ค่ะ
การดำเนินงานตาม3ยุทธศาสตร์ของหลักของโครงการกิจกรรมของชมรมเกิดจากการร่วมคิดร่วมทำของสมาชิกชมรม
ยุทธศาสตร์ที่ 1 การรวมปลูกจิตสำนึกและสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นกิจกรรมที่สมาชิกเห็นชอบร่วมกันว่าเกิดประโยชน์ต่อคนในชุมชน และที่สำคัญยังสามารถปรับเปลี่ยนค่านิยม และพฤติกรรมของสมาชิกโดยการโฆษณาผ่านสื่อและผ่าน Facebook ไลน์จดหมายข่าวครับ
ผ่านกิจกรรมเช่นกีฬาต้านยาเสพติด การเดินรณรงค์ร่วมกัน รวมถึงการเข้าร่วมประกวดกิจกรรม To be Number One Teen Dance Design เข้าร่วมประกวด To be Number One Idol เข้าร่วมประกวดชมรมระดับจังหวัดภาคและระดับประเทศทุกปี ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้จะทำให้เด็กและเยาวชน มีความรักความสามัคคีกัน รู้จักช่วยเหลือผู้อื่น เป็นคนเก่งดีมีความสุข ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดค่ะ
ยุทธศาสตร์ที่ 2 การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจแก่เยาวชน เน้นกิจกรรมที่ช่วยเสริมสร้างและพัฒนาศักยภาพ ให้เยาวชนมีคุณภาพสามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้อย่างเหมาะสม รวมถึงการพัฒนาศักยภาพครอบครัวให้มีความเข้มแข็งรองรับให้ครอบครัวล้อมรั้วป้องกันยาเสพติด มีทั้งหมด 10 กิจกรรมอาทิเช่น
การพัฒนาศักยภาพแกนนำและสมาชิกชมรมแกนนำของชมรมร่วมได้เข้าร่วมโครงการ To be Number One Camp รวม 13 คนค่ะ
มีการพัฒนาศักยภาพแกนนำครอบครัวให้มีความรู้และให้คำปรึกษาเบื้องต้นแก่สมาชิกครอบครัว TO BE ตั้งในปีการศึกษา 2560 ครับ
กิจกรรมครอบครัว To be Number One ปลอดบุหรี่ดำเนินกิจกรรมตั้งแต่ปี พ.ศ. 2562 ปัจจุบันชุมชนของเราได้ก้าวสู่การเป็นชุมชนปลอดบุหรี่ 100% แล้วค่ะ
ที่ชมรมเรายังมีมุมให้คำปรึกษาสำหรับบริการสมาชิกและประชาชนทั่วไป และยังมีนิทานให้ผู้ปกครองยืมไปอ่านให้ลูกหลานฟังด้วยนะคะ
นอกจากนี้ชมรมเรายังร่วมกับชุมชนดำเนินกิจกรรมชุมชนบำบัดร่วมกับกิจกรรมครอบครัว To be Number One มีระบบการเฝ้าระวังโดยครอบครัวชุมชนให้ความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ
มีการเชื่อมประสานข้อมูลกับสำนักงานคุมประพฤติเพื่อให้การช่วยเหลือให้กำลังใจคนในชุมชนในโอกาสนี่คือโครงการใครติดยายกมือขึ้นครับ
ใครติดยายกมือขึ้นยุทธศาสตร์ที่
ใครติดยายกมือขึ้น
3 การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดมีทั้งหมด 10 กิจกรรม ชมรมเราเป็นหลักแกนนำในการจัดกิจกรรม To be Number One ในอำเภอหัวตะพานนะคะ
รวมเป็นวิทยากรถ่ายทอดประสบการณ์ให้กับเครือข่ายในจังหวัดและต่างจังหวัด ในปี 2563 เป็นวิทยากรให้กับเครือข่ายจังหวัดอุบลราชธานี 4 อำเภอ ในปี 2564 เป็นวิทยากรให้กับเครือข่ายจังหวัดอุดรธานี 3 อำเภอ 14 ชมรมค่ะ
การสนับสนุนและสร้างเครือข่ายภายใน
ในด้านการบูรณาการระหว่างหน่วยงาน มีการดำเนินกิจกรรมตั้งแต่ปี 2559 จนถึงปัจจุบัน มีการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดีในทุกระดับครับ
ในส่วนผลงานการดำเนินงาน ชมรมเรามีแผนงานโครงการมีทั้งหมด 30 กิจกรรมค่ะ
ผลสำเร็จที่เป็นรูปธรรมภายในชมรมเราสมาชิกและแกนนำที่เข้าร่วมกิจกรรมภายในชมรมได้รับการพัฒนาศักยภาพอย่างต่อเนื่องทำให้เป็นเยาวชนที่มีคุณภาพมีจิตใจที่เข้มแข็งรู้จักการใช้ชีวิตในปี 2561 จนถึงปัจจุบันพี่ๆแกนนำของชมรมเราได้รับโอกาสเข้าศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยต่างๆรวม 6 คนแล้วค่ะ
จากการดำเนินงาน To be Number One อย่างต่อเนื่องส่งผลให้ชุมชนโคกล้อที่เคยเป็นพื้นที่สีแดง ปัจจุบันลดลงเป็นอย่างมากสังเกตได้จากการจับกุมและการบำบัดรักษา ชุมชนได้รับการเป็นที่ยอมรับจากหน่วยงานต่างๆ ให้ความช่วยเหลือและสนับสนุนดำเนินงานอย่างต่อเนื่องค่ะ
ในปี 2561 ผู้ประสานงานชมรมเราได้รับพระราชทานโล่บุคลากร TO BE NUMBER ONE ดีเด่นระดับประเทศจำนวน 1 คน และได้รับรางวัลบุคลากร TO BE NUMBER ONE ดีเด่นระดับจังหวัดจำนวน 2 คนครับ
ในปี 2560 ชมรมเราเป็นพื้นที่ข้อมูลเก็บศูนย์วิจัยเรื่อง การพัฒนารูปแบบการป้องกันปัญหายาเสพติดในกลุ่มเยาวชน ด้วยครอบครัว TO BE NUMBER ONE จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ
และในปี 2562 ชมรมเราได้มีการเสนอผลการดำเนินงานครอบครัว TO BE NUMBER ONE ปลอดบุหรี่ในการประชุมวิชาการสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอำนาจเจริญด้วยนะคะ
การจัดเก็บตรวจสอบและพัฒนาข้อมูลสมาชิกให้เป็นปัจจุบัน มีการรับสมัครสมาชิกตลอดทั้งปี ปัจจุบันมีสมาชิกตามเป้าหมายหลักจำนวน 318 คนคิดเป็น 100%ค่ะ
ด้านความต่อเนื่องชมรมเรามีการวางแผนพัฒนาชมรม 1 ปี 3 ปี และ 5 ปีครับ
ชมรมเรามีการสานต่อประสบการณ์จากรุ่นพี่สู่รุ่นน้องผ่านกิจกรรมต้นกล้า TO BE NUMBER ONE มีการอบรมแกนนำต้นกล้า TO BE NUMBER ONE ค่ะ
การพัฒนาศักยภาพสมาชิกแกนนำมีทั้ง TO BE NUMBER ONE Camp การพัฒนาศักยภาพเครือข่ายในระดับจังหวัด การสัมมนาเครือข่ายระดับประเทศตั้งแต่ปี 2560 จนถึงปี 2563 และเรายังได้ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินงานกับเครือข่ายจังหวัดอุบลราชธานี อุดรธานี และจังหวัดสระบุรีค่ะ
คณะกรรมการของชมรมเรามีวาระ 2 ปี แต่หากคณะกรรมการท่านใดไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้สามารถปรับเปลี่ยนตามมติของคณะกรรมการครับ
ในส่วนผลการดำเนินงานนะคะ ค่ะ
ชมรมเราสามารถสร้างเครือข่ายได้อย่างถูกต้องตามแนวทาง TO BE NUMBER ONE ชมรมเราได้มีการจัดตั้งคู่มือการดำเนินงาน การจัดตั้งชมรมที่ถูกต้องเข้าใจง่ายให้กับเครือข่ายในจังหวัดและต่างจังหวัดค่ะ
การสนับสนุนเครือข่ายในการประกวดระดับจังหวัดระดับภาคและระดับประเทศในปี 2560 ได้นำเสนอได้รางวัลดีเด่นระดับประเทศจำนวน 2 ชมรม และในปี 2562 ได้ส่งตัวแทนภาคเข้าสู่ระดับประเทศจำนวน 2 ชมรม และในปีนี้ พวกเราและเครือข่ายได้นำเสนอผลการดำเนินงานสู่ระดับภาคจำนวน 8 ชมรมครับ
พวกเราเยาวชน TO BE NUMBER ONE มุ่งมั่นพัฒนางานสานต่อพระปณิธาน เสริมสร้างพลังกายพลังใจ เพื่อเยาวชนไทยห่างไกลยาเสพติด ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณชุมชนโคกล้อด้วยนะคะ